สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง แล้วก็เอ่อลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบ โอ้โห น่าตื่นเต้นสุดๆ มาเล่าให้ฟังเลยนะคะ เป็นการค้นพบที่อาจจะ อาจจะเขย่าความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของอารยธรรมจีนเลยทีเดียวค่ะ นั่นคือสุสานโบราณที่มณฑลเหอนานค่ะ อายุกว่า ห้าพัน ปี ที่สำคัญคือนักโบราณคดีเขากำลังตั้งคำถามว่า หรือนี่อาจจะเป็นสุสานของกษัตริย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์กันแน่ ลองลองนึกภาพตามนะคะ ยุคที่เก่าแก่กว่าเอ่อราชวงศ์เซี่ยในตำนานเสียอีก ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งรายงานข่าวล่าสุดอย่างซินหัว Times of India Newsweek แล้วก็แน่นอนบทความวิชาการทางโบราณคดีด้วย ที่ให้มุมมองลึกๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมยุคหินใหม่ในจีนจากแหล่งขุดค้นที่ชื่อว่า Wangzhuang ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมาปะติดปะต่อจิ๊กซอว์จากหลักฐานเหล่านี้แหละค่ะ เพื่อหาคำตอบว่าชีวิตเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนเป็นยังไง สังคมซับซ้อนแค่ไหนเอ่อมีการติดต่อแลกเปลี่ยนกันยังไง แล้วใครคือผู้ปกครองลึกลับในยุคนั้น โห มันชวนให้ขนลุกจริง ๆ นะคะ เอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วเรามาดำดิ่งสู่ความลับนี้กัน เริ่มต้นกันที่เอ่อจุดเกิดเหตุเลยนะคะ แหล่งโบราณคดี Wangzhuang วังซร่อง ที่เมืองหยงเฉิงมณฑลเหอนาน ทีมขุดค้นร่วมจากหลายสถาบันเลยค่ะ ทั้งสถาบันมรดกวัฒนธรรมเหอนาน กับมหาวิทยาลัยครุศาสตร์นครหลวงปักกิ่ง ไปเจอแบบว่าของใหญ่เข้าค่ะ เป็นสุสานที่ใหญ่มาก เมื่อเทียบกับหลุมอื่น ๆ ในยุคเดียวกัน พื้นที่ตั้ง สิบเจ็ด ตารางเมตรเนี่ย
โอ้สิบเจ็ด ตารางเมตรนี่ถือว่าใหญ่มากนะครับสำหรับยุคนั้น
ใช่ค่ะ ใหญ่จริง ๆ สุสานนี้ได้ชื่อรหัสว่า เอ็ม ยี่สิบเจ็ด อายุประมาณ ห้าพัน ปี ซึ่งตรงกับช่วงกลางถึงปลายของวัฒนธรรมที่เรียกว่าต้าเหวินโค DawenkouCulture
ครับ วัฒนธรรมต้าเหวินโข
ค่ะ เป็นวัฒนธรรมยุคหินใหม่ตอนปลาย ประมาณ สี่พัน ถึง สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล
ใช่ครับ วัฒนธรรมต้าเหวินโขนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นยุคที่สังคมในแถบตะวันออกของจีนเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลย มีพัฒนาการที่ซับซ้อนขึ้นเยอะ ก่อนจะเข้าสู่ยุคราชวงศ์ที่เราพอจะคุ้นชื่อกัน การเจอสุสานที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดเนี้ยในบริบทของวัฒนธรรมต้าเหวินโขเนี่ย อ่ามันจึงไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยครับ มันส่งสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับอืมโครงสร้างอำนาจสังคมในยุคนั้น ที่กำลังก่อตัวขึ้นมาอย่างเข้มข้นเลย
แล้วพอเปิดเข้าไปในสุสาน เอ็ม ยี่สิบเจ็ด นี่ เจออะไรบ้างคะ ได้ยินว่าของข้างในนี่แบบว่าอลังการไม่แพ้ขนาดสุสานเลยเหรอคะ
อลังการจริง ๆ ครับ วัตถุที่ฝังร่วมกับผู้ตายเนี่ยมีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ชิ้น
โห สามร้อยห้าสิบ
ครับ ลองนึกภาพเครื่องปั้นดินเผาที่แบบประณีตงดงามกว่า ร้อย ชิ้นวางเรียงรายอยู่
ค่ะ
แล้วยังมีเครื่องประดับเล็กๆ ที่ทำจากหยกอีกเกือบ สองร้อย ชิ้น
หยกเกือบ สองร้อย ชิ้น
ครับ ไม่นับรวมพวกเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากกระดูกอีกนะ และที่พิเศษมากๆ คือ การพบขากรรไกรล่างของหมูหลายชิ้น ซึ่งในสมัยนั้นน่ะเชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์แสดงความมั่งคั่งอย่างชัดเจนเลยครับ
อ๋อ ขากรรไกรหมูเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ยิ่งกว่านั้น ตัวสุสานเองก็มีโครงสร้างซับซ้อน มีทั้งโลงไม้ชั้นใน ชั้นนอก บ่งบอกถึงสถานะที่ไม่ธรรมดา แล้วก็ความพิถีพิถันในการจัดพิธีศพอย่างมากเลยครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นบุคคลที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ทั้งจำนวน ทั้งคุณภาพของนี่มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมยุคนั้นได้บ้างคะ ไม่ใช่แค่ว่าคนคนนี้รวยแน่ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันบอกอะไรมากกว่าความร่ำรวยส่วนบุคคลนะ ปริมาณมหาศาลแล้วก็คุณภาพของวัตถุเหล่านี้ โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาชั้นดี เครื่องประดับหยกจำนวนมากเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของช่างฝีมือระดับสูงในยุคนั้นเลย แสดงว่าต้องมีการแบ่งงานกันทำในสังคมแล้วล่ะครับ คือมีกลุ่มช่างฝีมือเฉพาะทาง และที่สำคัญคือมันแสดงถึงการควบคุมทรัพยากร การสะสมความมั่งคั่งได้อย่างชัดเจน คุณลิ้วไฮวางหัวหน้าทีมขุดค้นจากสถาบันเหอนาน ชี้ประเด็นนี้ได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าความหรูหราฟุ่มเฟือยของวัตถุในสุสานเนี่ย มันสัมพันธ์โดยตรงกับขนาดของตัวสุสานเอง
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นหลักฐานชั้นดีเลยที่บ่งชี้ว่าสังคม DawenkouCulture ตอนปลายนี้ไม่ใช่สังคมที่ทุกคนเท่าเทียมกันแล้ว แต่มันมีเอ่อลำดับชั้นทางสังคม social hierarchy การแบ่งแยกชนชั้น class stratification ที่ชัดเจนมากๆเลยครับ
เอาละค่ะ จากความหรูหรายิ่งใหญ่ของสุสาน เอ็ม ยี่สิบเจ็ด นี่เองที่ทำให้นักโบราณคดีบางท่าน อย่างคุณจูกวังฮัว จากมหาวิทยาลัยครุศาสตร์นครหลวง แล้วก็คุณหลีซินเว จากสถาบันสังคมศาสตร์จีน เขามองไปไกลกว่าแค่ แค่ชนชั้นสูง หรือหัวหน้าเผ่าผู้มั่งคั่งนะคะ พวกเขาเสนอว่า หรือนี่อาจจะเป็นสุสานของกษัตริย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยทีเดียว แถมยังตั้งสมมติฐานว่าแหล่งโบราณคดี Wangzhuang ทั้งหมดเนี่ย อาจไม่ใช่แค่ชุมชนใหญ่ แต่เป็นถึงเมืองหลวง Capital ของอาณาจักรยุคหินใหม่ ตรงนี้ล่ะค่ะที่ต้องขอขยายความหน่อย การพูดถึงกษัตริย์ เมืองหลวง ในยุค ห้าพัน ปีก่อนนี้ มันมันเปลี่ยนภาพประวัติศาสตร์จีนไปเลยไหมคะ
มันเป็นการตีความที่เอ่อท้าทายแล้วก็น่าตื่นเต้นมากครับ แนวคิดเรื่องรัฐบรรพกาล Archaic States หรือพูดง่ายๆก็คือสังคมที่ซับซ้อนมากๆ เหมือนเป็นก้าวแรก ๆ ก่อนจะพัฒนาเป็นอาณาจักร หรือจักรวรรดิที่เราคุ้นเคยกัน มันเริ่มก่อตัวในจีนราวๆ ห้าพัน ปีก่อนจริงๆเลยครับ คุณลีซินเวยก็เน้นย้ำเรื่องนี้ การค้นพบสุสาน เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ที่ Wangzhuang จึงจุดประกายการถกเถียงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนำไปเทียบกับเรื่องราวของเออราชวงศ์เซี่ย
อ๋อ ราชวงศ์เซี่ยในตำนาน
ใช่ครับ ซึ่งตามตำนานถือเป็นราชวงศ์แรกของจีน ถึงแม้เราจะยังไม่มีหลักฐานลายลักษณ์อักษรจากยุคนั้นมายืนยันว่าราชวงศ์เซี่ยมีจริงหรือไม่ แต่การค้นพบที่ Wangzhuang นี้ มันเหมือนเป็นหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นสำคัญ ที่ชี้ว่าโครงสร้างการปกครองที่ซับซ้อน การรวมศูนย์อำนาจ มันอาจจะเกิดขึ้นในจีนเร็วกว่าที่เราเคยคิด หรือเร็วกว่าที่ตำนานระบุไว้ซะอีกนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดก่อน หรือคาบเกี่ยวกันกับช่วงเวลาที่เชื่อว่าเป็นยุคของราชวงศ์เซี่ยก็เป็นได้ครับ
แต่เดี๋ยวนะคะ เรื่องมันมีหักมุม เพราะสุสานที่ดูจะสำคัญยิ่งใหญ่ขนาดนี้ กลับมีร่องรอยว่าถูกทำลายอย่างรุนแรงหลังจากฝังไปได้ไม่นาน มันเหมือนมีใครบางคนโกรธแค้น หรือต้องการลบอะไรบางอย่างทิ้งไปเลย เห็นว่าโครงกระดูกเจ้าของสุสานก็แทบไม่เหลือ วัตถุล้ำค่าก็เสียหาย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
ใช่ครับ นี่เป็นปริศนาที่ซับซ้อน และก็น่าสะเทือนใจไปพร้อมๆกันเลย หลักฐานในสุสาน เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ในชี้ชัดเลยครับ ว่ามันถูกทำลายอย่างตั้งใจ ไม่ใช่การปล้นธรรมดาธรรมดาในยุคหลัง โครงกระดูกของผู้ตายซึ่งอาจจะเป็นถึงกษัตริย์ หายไปเกือบทั้งหมด เหลือทิ้งไว้แค่กระดูกนิ้วเท้าไม่กี่ชิ้น
โห แค่นิ้วเท้าเหรอคะ
ครับ วัตถุล้ำค่าอย่างใบมีดหิน ที่น่าจะใช้ในพิธีกรรม ก็ถูกทุบจนแตก เครื่องประดับหยกเล็ก ๆ ก็กระจัดกระจายไปทั่วทั้งในและนอกโลงเลยครับ
โหดร้ายมาก ทำไมต้องทำลายกันขนาดนั้นคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะเรื่องนี้
คุณชูกวงหวาสันนิษฐานว่านี่เป็นการทำลายโดยเจตนาอย่างแน่นอน และอาจจะเป็นฝีมือของศัตรูหรือกลุ่มอำนาจคู่แข่งที่เข้ามาหลังจากผู้ตายถูกฝังไปแล้ว การกระทำที่รุนแรงขนาดนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพของเออความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรง การต่อสู้แย่งชิงอำนาจ หรืออาจจะถึงขั้นสงครามที่เกิดขึ้นจริง ๆ เมื่อ ห้าพัน ปีก่อน
อืม
มันไม่ใช่ยุคที่สงบสุขอย่างที่เราอาจจะเคยจินตนาการไว้นะครับ เรื่องนี้มันเพิ่มมิติของความขัดแย้ง ดราม่า การชิงไหวชิงพริบของมนุษย์ในอดีตอันไกลโพ้นทำให้ภาพยุคก่อนประวัติศาสตร์ดูสมจริง ดูซับซ้อนขึ้นมาก ตอนนี้นักวิจัยก็กำลังพยายามหาคำตอบอยู่ครับว่า ใครเป็นคนทำแล้วทำไปเพื่ออะไรกันแน่
นอกจากเรื่องอำนาจ ความขัดแย้ง ปริศนาการทำลายล้างแล้ว Wangzhuang ยังมีอีกมิติที่น่าทึ่งมากๆ คือการเป็นเหมือนสี่แยกวัฒนธรรมโบราณใช่ไหมคะ ของที่พบไม่ได้มีแค่สไตล์ต้าเหวินโขที่เป็นเจ้าถิ่นอย่างเดียวเหรอคะ
ถูกต้องครับ จุดนี้สำคัญมาก แล้วก็ทำให้ Wangzhuang โดดเด่นขึ้นไปอีกนะ ทั้งคุณหลีซินไวและคุณจูก่องหัว วิเคราะห์ตรงกันเลยครับว่า ที่นี่มีการผสมผสานทางวัฒนธรรมจากหลายแหล่งอย่างชัดเจน อย่างแรกแน่นอนคือวัฒนธรรมต้าเหวินโค ซึ่งเป็นวัฒนธรรมหลักทางตะวันออก เห็นได้จากธรรมเนียมการฝังศพ เช่นการใส่ฟันกวางน้ำ water deer ไปกับผู้ตาย
อ๋อ ฟันกวางน้ำ
ครับ หรือลักษณะกระดูกท้ายทอยที่แบนผิดรูป ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนที่นี่
ค่ะ
อย่างที่สองมีอิทธิพลจากวัฒนธรรมหยางเสา ซึ่งรุ่งเรืองอยู่ทางตอนกลางของจีนเข้ามาด้วย พบเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นสไตล์หยางเสา เช่น ไหปากเล็กก้นแหลม หรือไหปากเล็กทรงไหล่ยก ปะปนอยู่กับของท้องถิ่น
อืม
และอย่างที่ สาม น่าสนใจว่ามีร่องรอยอิทธิพลจากวัฒนธรรมแถบลุ่มแม่น้ำแยงซี ทางตอนใต้อีกด้วย แสดงว่ามีการติดต่อเชื่อมโยงไปถึงทางใต้เลยครับ
แปลว่าหวังจวงนี่ไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ แต่เป็นเหมือนศูนย์กลางการค้าหรือจุดนัดพบ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมยุค ห้าพัน ปีก่อนเลยสิคะ ที่ของจากเหนือจากกลางจากใต้จากตะวันออกมาเจอกันหมดเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือ มันแสดงให้เห็นว่าชุมชนหรืออาณาจักรที่หวังจวงนี้ ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการติดต่อแลกเปลี่ยนที่กว้างขวางมากๆ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของจีนในปัจจุบันเลย ทั้งตะวันออก ตอนกลาง ตอนใต้ นี่เป็นการสนับสนุนแนวคิดของคุณลีซินเวยที่ว่าอารยธรรมจีนยุคแรกเริ่ม มีความหลากหลายและเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราเคยเข้าใจ
ค่ะ
มันท้าทายแนวคิดเก่าที่อาจจะมองว่าอารยธรรมจีนมีต้นกำเนิดจากศูนย์กลางเดียวคือลุ่มแม่น้ำเหลือง นอกจากนี้นะครับ นักโบราณคดียังพบเครื่องปั้นดินเผาบางชิ้นที่หวังจวง ที่แสดงให้เห็นถึง นวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกิดจากการผสมผสานสไตล์จากต่างวัฒนธรรมเหล่านี้เข้าด้วยกันด้วย
อ๋อ มีการสร้างสรรค์ใหม่ๆ เกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ มันคือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากการพบปะกันนั่นเอง
ถ้าอย่างนั้นในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน นอกจากหวังจวงแล้วมันมีศูนย์กลางอำนาจหรือรัฐบรรพกาลอื่น ๆ ที่กำลังรุ่งเรืองขึ้นมาพร้อม ๆ กันในจีนอีกไหมคะ หรือว่าหวังจวงเป็นหนึ่งเดียวในตอนนั้น
ไม่ได้มีแค่หวังจวงครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ภาพมันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งยิ่งขึ้นไปอีก จากงานวิจัยของนักโบราณคดีหลายท่าน อย่างเช่นคุณซองเจียนจ้งจากสถาบันโบราณคดีมณฑลซานซี ชี้ให้เห็นว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็แสดงสัญญาณชัดเจนของความเป็นรัฐยุคเริ่มแรกที่ซับซ้อน อย่างน้อยอีกสองแห่งครับ
อ๋อ มีที่อื่นอีก
ครับ แห่งแรกคือวัฒนธรรมเหลียงจู่ เหลียงจิว Culture ทางตอนใต้บริเวณทะเลสาบไท่ไกลๆเซี่ยงไฮ้ปัจจุบัน อายุประมาณ ห้าพันสามร้อย ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว เหลียงจู่นี้ขึ้นชื่อเรื่องงานหยกแกะสลักที่สวยงาม วิจิตรบรรจง และก็ซับซ้อนสุดๆ เลยครับ โดยเฉพาะหยกทรงกระบอกที่เรียกว่าข้อง
อ๋อ หยกข้องที่เคยได้ยินชื่อค่ะ
ใช่ครับ ที่มักมีลักษณะภายนอกเป็นสี่เหลี่ยม แต่ข้างในกลม
เชื่อว่ามีความสำคัญทางพิธีกรรมสูงมาก นอกจากนี้ เหลียงจูยังมีเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบขนาดใหญ่ แล้วก็สุสานของชนชั้นปกครองที่หรูหราไม่แพ้กันเลย แห่งที่สองคือ วัฒนธรรมเถาซื่อ ทางตอนเหนือในมณฑลสานซีตอนใต้ อายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย ปีมาแล้ว ที่เถาซื่อก็มีเมืองกำแพงล้อมขนาดใหญ่ สุสานชนชั้นสูง แล้วที่น่าตื่นเต้นคือ มีการค้นพบโครงสร้างที่เชื่อว่าเป็นหอดูดาวที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยครับ
โอ้หอดูดาวแสดงว่าก้าวหน้ามาก
ใช่ครับ แสดงถึงความก้าวหน้าทางดาราศาสตร์ ความรู้ที่ซับซ้อน
แสดงว่ามีศูนย์กลางใหญ่ ๆ ทั้งทางเหนือทางใต้เลย แล้วทั้งสามที่นี่ หวังจวง เหลียงจู่ เถาซื่อ เขามีความเกี่ยวข้องกันไหมคะ หรือว่าต่างคนต่างอยู่ต่างพัฒนาไป
จุดที่น่าทึ่งก็คือ มันมีหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกันครับ
จริงเหรอคะ
ครับ วัฒนธรรมแถวซื่อทางตอนเหนือเนี่ยมีช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับตอนปลายของวัฒนธรรม DawenkouCulture ที่หวังจงพอดี และที่สำคัญคือที่แหล่งโบราณคดีเถาซื่อ นักโบราณคดีไปเจอวัตถุที่เป็นสไตล์ของเหลียงจู่ทางใต้
อ้าว เจอของใต้ที่เหนือเหรอคะ
ใช่ครับ เช่นหยกคองแล้วก็มีดหินรูปตัววี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหลียงจู่เลย แสดงว่าต้องมีการติดต่อ แลกเปลี่ยนหรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่านั้น ระหว่างเหนือกับใต้อย่างแน่นอนครับ
โห น่าสนใจมาก
ดังนั้นคุณทรงจิงจงจึงเสนอว่า หวังจวงซึ่งอยู่กึ่งกลาง และได้รับอิทธิพลจากตะวันออกและตอนกลาง น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของภาพประวัติศาสตร์ที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าเดิม ซึ่งมีศูนย์กลางอำนาจใหญ่ๆอย่างน้อยสองขั้ว คือเหลียงจู่ทางใต้ และเถาซื่อทางเหนือ เกิดขึ้นและพัฒนาไปพร้อมๆกัน มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของพลวัตหรือรูปแบบความสัมพันธ์แบบเหนือใต้ South North Pattern ในประวัติศาสตร์จีนตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับ
อืม
ซึ่งแนวคิดนี้ก็ท้าทายโมเดลตะวันออกตะวันตกที่นักประวัติศาสตร์อย่างฟูซีเนียน เคยเสนอไว้สำหรับยุคนี้ การค้นพบใหม่ๆ อย่างที่หวังจวงนี่แหละครับ ที่ทำให้เราต้องกลับมามองประวัติศาสตร์จีนยุคแรกเริ่มด้วยมุมมองที่เปิดกว้าง ซับซ้อน และน่าค้นหามากขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งทึ่งค่ะ เหมือนกับว่าประวัติศาสตร์จีนยุคแรกเริ่มมันไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เราเคยเข้าใจ แต่เต็มไปด้วยความหลากหลาย การเชื่อมโยง แล้วก็อาจจะรวมถึงความขัดแย้งด้วยซ้ำนะคะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร เรามาลองย่อยประเด็นสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกเรื่องราวสุดอัศจรรย์ของสุสาน ห้าพัน ปีที่หวังจวงกันอีกทีนะคะ อย่างแรก การค้นพบสุสาน เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ที่ใหญ่โตมโหฬารอายุ ห้าพัน ปีในแหล่งโบราณคดีหวังจวง ยืนยันความสำคัญของวัฒนธรรม DawenkouCulture ตอนปลายค่ะ หลักฐานก็ชี้ชัดว่าสังคมยุคนั้นมีความซับซ้อน มีลำดับชั้นทางสังคม แล้วก็เปิดประเด็นความเป็นไปได้ที่ว่า นี่อาจเป็นสุสานกษัตริย์ และหวังจวงอาจเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรก่อนยุคราชวงศ์เซี่ย วัตถุฝังร่วมศพจำนวนมหาศาล ทั้งเครื่องปั้นดินเผาชั้นดี หยกมากมาย เครื่องมือกระดูก ขากรรไกรหมู สะท้อนความมั่งคั่ง ฝีมือช่างขั้นสูง แล้วก็การควบคุมทรัพยากรนะคะ มีปริศนาสำคัญที่ยังรอคำตอบ คือการทำลายสุสาน เอ็ม ยี่สิบเจ็ด อย่างรุนแรง ซึ่งบ่งชี้ถึงความขัดแย้งทางการเมืองหรือสงครามในอดีต เปรียบเหมือนศึกชิงบัลลังก์เวอร์ชัน ห้าพัน ปีก่อนเลยนะคะเนี่ย
ดราม่ามาก ๆ ครับ
หวังจวงไม่ใช่แค่ชุมชนโดดเดี่ยว แต่เป็นสี่แยกวัฒนธรรมที่มีการติดต่อแลกเปลี่ยนอย่างกว้างขวาง เชื่อมโยงอิทธิพลจากตะวันออก ต้าเหวินโข ตอนกลางอย่างเสา และตอนใต้ลุ่มน้ำแยงซี และสุดท้าย การค้นพบนี้ช่วยปรับภาพความเข้าใจเกี่ยวกับจีนยุคก่อนประวัติศาสตร์ให้ซับซ้อนขึ้น แสดงให้เห็นการมีอยู่ของศูนย์กลางอำนาจหลายแห่ง ที่พัฒนาขึ้นพร้อมกันทั้งหวังจวง เหลี่ยงจู เถาซื่อ และอาจเป็นจุดกำเนิดของพลวัตแบบเหนือใต้ในประวัติศาสตร์จีนด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แม้ในทางวิชาการ เราอาจจะยังลังเลที่จะใช้คำว่า กษัตริย์ แบบเดียวกับกษัตริย์ในยุคราชวงศ์ที่มีหลักฐานชัดเจน หรือยังไม่สามารถฟันธงได้ว่า หวังจวงเกี่ยวข้องกับราชวงศ์เซี่ยในตำนานอย่างไร แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ การค้นพบที่หวังจวงและแหล่งอื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกันเนี่ยกำลังบังคับให้เราต้องคิดใหม่ทำความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับขนาด ความซับซ้อน พลวัตและก็ความเชื่อมโยงของสังคมในดินแดนจีน เมื่อ ห้าพัน ปีก่อนครับ ลองคิดตามดูนะครับว่า ในยุคเดียวกันนั้นยังมีศูนย์กลางอำนาจอื่น ๆ ชุมชนขนาดใหญ่อื่น ๆ หรือเครือข่ายการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนอีกมากน้อยเพียงใด ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนดิน รอคอยให้นักโบราณคดีเป็นคนพบ แล้วการค้นพบในอนาคตเหล่านั้น จะมาเติมเต็ม หรือเอ่อพลิกโฉมหน้าความเข้าใจของเราเกี่ยวกับรากเหง้าของอารยธรรมจีนอันยิ่งใหญ่นี้ไปอีกในทิศทางไหน นี่คือคำถามสำคัญที่การค้นพบครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิด แล้วก็ติดตามกันต่อไปครับ
สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ